สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะลูกนะ ซึ่งเด็กๆนะคะได้ทำการฝึกแต่งเรื่องจากคำมาแล้วสองครั้ง โดยการฝึกเด็กๆไม่ต้องกลัวว่าจะผิดนะลูกนะ ครูออยเนี่ยจะนำกิจกรรมแบบนี้มาให้เด็กๆฝึกอยู่บ่อยๆ โดยการแต่งเรื่องจากคำเราแต่งเรื่องแล้วนำคำที่กำหนดให้มาเป็นส่วนหนึ่งในเนื้อเรื่องแล้วก็ฝึกให้เด็กๆได้แต่งชื่อเรื่องใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนจากการแต่งเรื่องจากคำเป็นการแต่งเรื่องจากภาพ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้ใบงานและรูปภาพที่ครูออยนำมาให้เด็กๆฝึกแต่งเรื่องจะเป็นรูปภาพอะไร เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูที่ใบงานของเรากันเลยลูก ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใบงานในเรื่องของการแต่งเรื่องจากภาพ จะเขียนด้านบนของใบงานชัดเจนว่าฝึกแต่งเรื่องจากภาพ เด็กๆเห็นใบงานใบนี้หรือยังลูก ใครเจอแล้วนะคะ หรือระหว่างนี้ผู้ปกครองกำลังช่วยดูใบงานให้ เด็กๆก็อย่าลืมในส่วนสำคัญคือการเขียนชื่อ เขียนนามสกุล เขียนชั้นแล้วก็เขียนเลขที่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ารูปภาพที่ให้มาเป็นรูปภาพอะไรอ่ะ เดี๋ยวครูออยขยายก่อนเลย สำหรับรูปภาพที่ให้เด็กๆมานะคะ เป็นรูปภาพของเด็กสามคน มีผู้ชายสองคนแล้วก็เด็กผู้หญิงอีกหนึ่งคน จากนั้นเขากำลังเล่นอ่าสระน้ำที่เป็นยางใช่ไหมลูก ไหนใครมีสระแบบนี้ที่บ้านบ้าง อ่า หลายคนยังเล่นอยู่ใช่ไหม หรือวันนี้เปิดดูคลิปครูออยเขียนงานเสร็จก็ไปเล่นแบบนี้ได้นะลูกนะ โดยถ้าเราดูที่รูปภาพเรามาวิเคราะห์ก่อนว่าเขาเล่นน้ำกันในสระน้ำห่วงยางอันเนี้ย แล้วเด็กผู้หญิงก็มีปืนที่เหมือนปลาใช่ไหมลูก แล้วนอกจากนี้ยังมีเรือของเล่นด้วยใช่ไหมคะ แล้วเด็กผู้หญิงเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ไปลึกกว่านี้คือใส่ชุดสีชมพู มียางรัดผมหรือไม่ก็เป็นกลิปหนีบผมกลิปติดผมที่เป็นสีชมพูกับสีเหลือง ส่วนเด็กผู้ชายก็ใส่ชุดว่ายน้ำที่เป็นกางเกง คนหนึ่งใส่สีเขียว อีกคนหนึ่งใส่สีฟ้าหรือสีน้ำเงินใช่ไหมลูก ซึ่งให้เด็กๆนะคะทำการแต่งเรื่องโดยเขียนเนื้อเรื่องเหมือนที่เราเคยทำ แต่วันนี้ไม่ได้มีคำมาให้ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะใช้คำไหนก็ได้ แต่ต้องสอดคล้องกับรูปภาพนี้ ซึ่งความยาวของการแต่งเรื่องก็คือเท่าเดิมลูก ห้าถึงเจ็ด บรรทัด แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ใส่ในส่วนของชื่อเรื่องลงไปที่บรรทัดตรงนี้ ส่วนการเขียนเนื้อเรื่องเราก็เริ่มที่บรรทัดนี้เลยนะลูกนะ โอเคไหม เริ่มบรรทัดนี้นะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด เป็นรูปภาพเด็กกำลังเล่นสนุกสนาน ซึ่งเราเอาคำไหนก็ได้ แต่ต้องตรงกับรูปภาพ และความยาวของการเขียนเนื้อเรื่องก็คือเท่าไหร่ลูก ห้าถึงเจ็ด บรรทัดนะคะ เราลองฝึกเขียน ฝึกคือการฝึกทำ เพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ต้องกลัวว่าจะผิด โอเคไหม หลังจากที่ได้ฝึกแต่งเรื่องจากคำแต่งเรื่องจากภาพแล้วเนี่ย เดี๋ยวคอยจะให้เด็กๆนำเรื่องที่เราเขียนไม่ว่าจะเป็นเขียนแต่งเรื่องจากคำ เขียนแต่งเรื่องจากภาพ ออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง หลังจากที่เรามาพบเจอกันที่โรงเรียนเนาะลูกเนาะ เพราะฉะนั้นไปฝึกทำกิจกรรมนี้ให้ดีนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูก สำหรับวันนี้ครูออยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ